สวัสดีครับเพื่อนๆครับ SSC Watch Talk นะครับ วันนี้ผมจะเอาเรื่อง เบาๆ เรื่องว่าชวนเพื่อนๆ เอานาฬิกามาทำมาหากิน เพื่อนๆบอกอุ้ยนาฬิกามาทำมาหากินแปลว่าอะไร ผมเคยพูดในหลายๆคลิปแล้วว่า Smart Watch เนี่ยมันจะมาแทนนาฬิกา ที่เป็น traditional นะ นั้นถ้าเราไม่พูดถึงจุดนั้น เรามาพูดถึงว่า Smart Watch นี่มันทำอะไรได้บ้าง ในช่วงที่ผม ทำช่องนาฬิกาเนี่ยผมได้ ใส่นาฬิกามากมาย ลองนาฬิกาบางอย่างที่ผมไม่เคยลอง ลองนาฬิกาบางยี่ห้อที่ผมไม่เคยลอง สมาร์ทวอทช์ก็เช่นเดียวกันนะฮะ ผมก็ได้เข้าไปลอง นาฬิกามากมายมหาศาลอ่าอย่าเรียกว่ามหาศาลเลย หลายยี่ห้อแล้วกันนะครับ ผมได้ไปลองของ Xiaomi ได้ไปลองของ Huawei ได้ไปลองของ ASUS ได้ไปลองของ Apple Watch นะ Apple Watch จริงๆมีนานละ แล้วก็มีอะไรอีกสักอย่างหนึ่งจำจำชื่อไม่ได้ละ นะที่จะใส่ออกกำลังกายกันเป็นส่วนใหญ่นะครับ Smart Watch เนี่ย สิ่งที่เขาทำได้ที่เด่นชัด และเพื่อนๆจะชอบกันจริงๆจังๆก็คือเขานับก้าวให้เราได้ เขาบอกเวลาเราได้ เขาบอกหัวใจเราเต้นได้ นี่คือฟังก์ชันหลักๆที่ทุกวันนี้เราใช้ใช้กันอยู่ แต่ผมถามเพื่อนๆว่าเพื่อนๆรู้ไหมครับว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ย Smart Watch เนี่ย มันทำอะไรได้อีกเยอะ แล้วถ้าเราสามารถจะเขียนแอป ไปประกบกับมันได้เนี่ยมันทำอะไรได้อีกเยอะเลย ผมได้พูดถึง Smart Watch ในในหลายๆคลิปนะครับ ซึ่งในคลิปหนึ่งผมมีพูดถึงว่าเขามีฟังก์ชัน จับชีพจร เพื่อนๆบอกเฮ้ยชีพจรมัน เด็กๆว่ะโอเคยอมรับครับ แต่ตอนนี้เขาวัดความดันได้ด้วย นะผมไปซื้อ Xiaomi มาลองนะ Xiaomi จะวัดความดันโดย ตรงสายเขาเนี่ยเขาจะพองลมเหมือนกับเครื่องวัดความดันจริงๆเลยนะฮะ ตอนตอนใส่ Xiaomi แล้ววัดความดันเนี่ยจะมีความรู้สึกเหมือนกับ วัดในโรงพยาบาลเลย แต่เพียงแต่ว่าแทนที่จะมาวัดตรงท่อนแขนมันวัดตรงข้อมือเท่านั้นเอง ก็มีความรู้สึกว่ามันเร็วมาก ผมก็เชื่อว่ามันมันมันใกล้เคียงระดับหนึ่ง ก็ไปเทียบกับ เครื่องวัดความดันมันก็ใกล้เคียงระดับหนึ่งอย่างตัวนี้ที่ผมใส่ข้อมือนี่คือ ASUS ผมเพิ่งใส่มาลองใหม่ นี่ก็วัดความดันได้เหมือนกัน แต่วัดความดันโดยใช้การ สแกนที่นิ้วมือของเรา ซึ่งผมก็ไม่ค่อยมั่นใจว่ามันแม่นขนาดไหน แต่ว่าเมื่อเทียบแล้วก็ ไม่ค่อยแตกต่างจากความดันของผมที่วัดจากเครื่องวัดความดันจริงๆนะครับ นั้นผมจะถามเพื่อนว่า แล้วมันเกี่ยวอะไรกับการทำมาหากิน เพื่อนๆลองจินตนาการดูนะครับ ตอนนี้เราเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ เมื่อสังคมผู้สูงอายุเนี่ย คนเราเมื่ออายุมากขึ้น ร่างกายก็ถดถอย ร่างกายถดถอยสุขภาพก็ถดถอย เพราะสุขภาพถดถอยเนี่ย ถ้าเราสามารถจะอยู่อย่างมีความสุข ร่างกายแข็งแรง แน่นอนไม่มีปัญหาอะไร ประเด็นคือข้อที่หนึ่ง ลูกหลานอยู่กับเราไหม ข้อที่สอง มีคู่ชีวิตไหม ถ้าไม่มีทั้งคู่ ซึ่งหลังๆเทรนด์ในปัจจุบันนี้เนี่ย เทรนด์การไม่แต่งงาน เทรนด์ไม่มีลูก หรือเทรนด์ที่มีลูกแล้วลูกไม่ได้ดูข้างกาย จะเรียกว่าดูแลไม่ดูแล อันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ นั้นเทรนด์แบบนี้มันเกิดขึ้นเยอะขึ้น ถ้าสมมุติว่าเราไปสร้างหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่ง ถ้าเพื่อนๆเป็นนักนักลงทุนนะ เราไปสร้างหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่ง ในหมู่บ้านนั้นเนี่ยเราเน้นคำว่าคนที่เกิด retire คนที่ retire แล้วมาอยู่ในชุมชนนี้ ในชุมชนนี้เนี่ยเราก็อาจจะมีโรงพยาบาลนะ เราก็อาจจะมีสิ่งสันทนาการต่างๆสำหรับคนที่สูงอายุต้องการใช้ แต่ผมถามเพื่อนๆว่าแล้วสมาร์ทวอทช์มันเกี่ยวอะไรด้วย เพื่อนๆจินตนาการดูนะครับ สมมุติในหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่ง มีคนอยู่สัก ห้า หก เจ็ด แปดร้อย คนนะครับ ทุกคนใส่สมาร์ทวอทช์หนึ่งอัน ในสมาร์ทวอทช์เนี่ยมีกำหนดเวลาจะวัดความดัน วัดหัวใจเต้น วัดชีพจร แล้วมีแอปกลางในการรับข้อมูล แล้วก็มี เอ ไอ ในการวิเคราะห์ วิเคราะห์สุขภาพเบื้องต้นของบุคคลดังกล่าว แน่นอน เอ ไอ มันมันดูทีเนี่ยห้า หก เจ็ด แปดร้อย คนมันดูได้หมด ไม่ต้องใช้คนนะฮะ มีคนใดคนหนึ่ง ตัวเลขผิดปกติ ตัวเลขผิดปกตินะฮะ อาจจะต้องมีการวัดซ้ำ เอ ไอ สั่งได้ วัดซ้ำชีพจรผิดปกติไหม ความดันผิดปกติไหม ผิดปกติ วัดซ้ำ วัดซ้ำเหมือนเดิมไหม ถ้าเหมือนเดิม ทำยังไงล่ะตอนนี้ เราอาจจะมีข้อความเตือนบนข้อมือว่าช่วยเข้าสู่ขบวนการวินิจฉัยนะฮะอาจจะมีจอนะอาจจะมีคุณหมอนั่ง หรืออาจจะเป็น เอ ไอ ในเบื้องต้น แล้วก็คุยกันวันนี้สบายดีไหม ปวดหัวตัวร้อนไหม เวียนหัวไหม อยากอาเจียนไหม ก็ดูไปตามว่าถ้าชีพจรหรือว่าความดันมันเป็นไปตามนั้น อาจจะเกิดอาการอะไรขึ้น หรือถ้ามันวิกฤต ก็ส่งบุคลากรเข้าไปดูแล อย่างนี้มันก็กลายเป็นว่าในหนึ่งหมู่บ้านเนี่ยไม่จำเป็นต้องมีหมอเยอะแยะ ไม่จำเป็นต้องมีพยาบาลเยอะแยะ เพราะเรามีสมาร์ทวอทช์สามารถที่จะดูแลให้เราได้ นะ มองในอีกแง่หนึ่งไม่ต้องถึงขนาดนั้นก็ได้ เพื่อนๆ ลองนึกภาพดูนะครับ พวกเราทุกคนสมมุติเราถือ เรามีสมาร์ทวอชกันหมดนะ เวลาเราทำงาน เวลาเราพักผ่อน เวลาเรากินข้าว สมมติเรามีแอปตัวหนึ่งเรามีการประกบกัน มีการตรวจวัด ข้อมูลร่างกายของเรา แล้วมันก็ลิงก์เข้าสู่ สมาร์ทวอชของเรา เวลาเรากินข้าว เราถ่ายภาพอาหารที่เรากิน เอ ไอ จะวิเคราะห์ว่านี่ประมาณกี่แคลอรี่ นะสมมุติว่า เราบอก เอ ไอ ว่า ฉันอยากลดความอ้วน แค่นี้ เอ ไอ มันสามารถจะไปประมวลผลได้ว่า โอเค จากชีวิตประจำวันของคุณ น้ำหนักตัวเท่านี้ ความดันเท่านี้ หัวใจเต้นเท่านี้ นู่นนี่นั่น ควรลดอะไร ควรเพิ่มอะไร ควรทำอะไร ไม่ควรทำอะไร เอ ไอ บอก ถ้าคุณทำตาม เอ ไอ ก็จะคอยเตือน เฮ้ย กินข้าวเยอะไปแล้วนะ เฮ้ย นั่งเยอะไปแล้วนะ เฮ้ย วิ่งหน่อยนะ อะไรเงี้ย ถ้ามันทำได้ มันก็ทำให้เราเนี่ย เออ เหมือนกับ มี personal trainer อยู่ในตัว งั้นเพื่อนๆลองจินตนาการดูว่า ถ้าเราเอาพวกนี้เนี่ย จากความคิด เรามาเมิดสู่ความจริง เราเปิดคอร์ส training ออนไลน์ เงื่อนไขแค่มีสมาร์ทวอทช์และใช้แอปของเรา แค่นี้ทุกคนสามารถมีสุขภาพดี มีร่างกายที่ lean นะครับ น้ำหนักได้ ร่างกายฟิตแข็งแรง ไม่จำเป็นต้องจ้างเทรนเนอร์ เดือนหนึ่งอาจจะจ่ายค่าเป็นสมาชิกสัก หนึ่งร้อย บาท เหมือนมีเทรนเนอร์มาอยู่ในตัว และในนั้น เราอาจจะบอกไว้ว่า เตือน แบบ เตือนเฉยๆ หรือเตือนแบบ เฮ้ย ต้องทำนะ ไม่ทำมันไม่ดีนะ อะไรแบบนี้ ก็แล้วแต่แล้วแต่ดีกรี ของความเป็นไปเป็นไปนะ ซึ่ง ผมคิดว่าในสิ่งที่ผมยกตัวอย่างมาเนี่ย ถ้าเราสามารถที่จะ คิดต่อเนื่องไปว่าสมาร์ทวอทช์เนี่ย นอกเหนือจากเขาวัดความดันได้ เขาวัดชีพจรได้ เขาทำอะไรอย่างอื่นได้ไหม ผมยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ เช่นว่า สมมุติเราบอกว่า มัน ถ่ายภาพได้ มันถ่ายภาพได้ แล้ว ทุกคนใส่สมาร์ทวอทช์ แล้วเราใช้คอนเซปต์เดียวกับ ไอ้ Apple ที่เขา มีตัวชิปเล็กๆของเขาที่กันของหายนะฮะเขาจะใช้ Apple แต่ละโทรศัพท์ Apple แต่ละตัวเนี่ยลิงก์กันเป็นเครือข่าย เพื่อจะบ่งบอกไว้ว่าไอ้ชิปตัวนี้มันอยู่ที่ไหนในโลกนี้สมาร์ทวอทช์ก็เปรียบเสมือนชิปตัวนั้น แล้วถ้าสมาร์ทวอทช์ทุกอย่างมันลิงก์กันหมด มันก็จะกลายเป็นเครือข่ายขนาดใหญ่ มันก็จะกลายเป็นว่าคุณสามารถจะทำอะไรได้อีกเยอะแยะเต็มไปหมด แต่มันก็มีความน่ากลัวนะฮะ มันก็คือกลายเป็นว่าไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนในโลกนี้ ถ้ามีคนอยากจะรู้ เขาสามารถที่จะเขียนซอฟต์แวร์เพื่อจะไปรับรู้ให้ได้ว่าคุณอยู่ที่ไหนในโลกใบนี้ นั้นไอการที่มีสิ่งของไฮเทคหลายคนชอบหลายคนไม่ชอบ ความชอบมันแน่นอนว่ามันดีแต่ในความที่มันไม่ชอบความเป็นส่วนตัวของเราอาจจะถูกรบกวน นั้นถ้ามันถ่ายรูปได้ มีคนเขียนซอฟต์แวร์ให้มันถ่ายรูป นะมันอาจจะเป็น ต้องการจะจับผู้ร้าย นะ เหมือน เอ ไอ ใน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 หนัง หนังฝรั่งที่เราดูดูกันเนี่ยโอ๊ยปุ๊บคนเดินผ่านเห็นหน้าคนเต็มไปหมดเลย ถ้าตัวนี้มันถ่ายรูปได้เขาก็สามารถจะสั่งให้มันถ่ายรูปได้ ซึ่งการถ่ายรูปเนี่ย ถ้าเราเอามาวิเคราะห์มาใช้งานทั่วไปเนี่ยมันมันมันสามารถจะเอาไปทำอะไรได้หลายๆอย่างแต่ในขณะเดียวกันมันก็สามารถมาเอามา ดูว่า คนคนนี้ตอนนี้อยู่ที่ไหนนะ นั่นก็ แล้วแต่ละเขียนซอฟต์แวร์มาประกบ นะ ถ่ายรูปได้อัดเสียงได้ นะเตือนได้ นะฮะ มันก็หลากหลาย ถ้าเราเขียนซอฟต์แวร์มาที่ดีมาประกบมันก็จะทำให้ว่าเราสามารถนำพวกนี้เนี่ยมาใช้งานเมื่อนำมาใช้งาน มันก็เป็นอาชีพของเราได้อย่างหนึ่งนะครับก็ ไม่ทราบว่าเพื่อนๆจะเห็นด้วยกับผมไหมครับว่าถ้า เอานาฬิกามาทำงานมันน่าจะดีนะฮะ ถ้าเพื่อนๆมีไอเดียอะไรดีๆลองมาคุยกันนะครับเผื่อเราจะมา เปิดบริษัทใหม่กันเป็น สตาร์ทอัพนะฮะแล้วก็มาทำอะไรที่มันคนไม่ไม่เคยทำกัน ก็ประมาณนี้ครับชอบไม่ชอบคลิปของผมก็ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลย ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับตอนนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ